ก็ดูชื่อก่อนหุบเขาคนบาปนะคะแหล่งรวมแหล่งรวมของคนบาปแหล่งรวมของคนคาวโลกีนะคะ หมอนิสัยยังไง ลูกเขาก็นิสัยอย่างนั้นแหละค่ะไม่งั้นมันไม่ชอบไปดูคนนิสัยเหมือนกันนี้แหละค่ะ พวกคนดูก็นิสัยเหมือนหมออย่างนี้แหละค่ะมันถึงได้ชอบมาดูของแปลกๆแบบนี้นะคะ หมอพูดเพราะๆพูดมีหลักการเยอะแยะไม่ไปดูนะคะ ชอบดูหมอรอรอดอทอชอยอ สวยเลิศฉ่ำๆสวยมากสับมากขอบคุณค่ะ หน้าแก้มฉีดบริเวณไหนฉีดตามแนวเส้นเอ็นนะคะ zygomatic ligament orbital ligament นะคะ แอล โอ ที ligament นะคะ จำได้ก็จำนะคะ จำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าจำได้ก็จะเลิศ zygomatic cutaneous ligament